โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Bleach Soul Resonance อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมก็จะพูดถึงตัวตู้หน้าเนาะ ถ้าเป็นละครตัวละครเนี่ยเป็นตัวของอิจิมารุงินนะครับ ถามว่ามันน่าสุ่มไหมนะครับ ปัจจุบันนะครับ ถามว่าไอเซนเนี่ยมันเล่นได้กับทุกสายใช่ไหม แต่ว่าหลักๆคือมันจะ รับให้กับในส่วนของตัวสายวิญญาณเนี่ยได้ทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นสายอื่นเนี่ยมันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะได้เห็นได้จากการที่เราจัดทีมนะครับ ตอนที่เราจัดทีมเนี่ยจะสังเกตดูนะ ตรง skill สนามของไอเซนนะ ทั้งทีมเนี่ยได้รับ damage สายทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% นะครับ ถ้าเราได้ในส่วนของตัวที่เป็นสายวิญญาณเนี่ยแล้วมีของไอเซนนะครับ มันก็ได้อีก 20% ก็เป็น 50% ใช่ไหม ตัวสายวิญญาณเนี่ยมันก็จะเล่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ถามว่าสายอื่นก็เล่นได้นะ ถามว่าทีนี้เนี่ย เราจะเก็บตัวไหนดีนะครับ ในอนาคต อิจิมารุงินเนี่ยเป็นตัวของสาย damage สาย damage เนี่ยโอเคนะครับ มันจะมีในส่วนของตัว อิคาคุนะครับ อิคาคุเนี่ยมันก็จะลำอีกแบบหนึ่งเลย มันก็ต้องเก็บในส่วนของตัวการที่เขาเนี่ยเก็บเกจใช่ไหม จะต้องตี ตี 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 แล้วก็กดโจมตีแยกย่อย ซึ่งถามว่ามันนานไหม ส่วนตัวผมมันก็ว่านานนะ ถ้าจะให้เล่นกับไอเซนก็มันก็ต้องลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าได้อิจิมารุงินมาเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะได้เห็น skill ผ่านๆมาแล้ว น่าจะเล่นคู่กับไอเซนได้นะ อันนี้ต้องบอกตรงเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถามผมนะว่า เฮ้ย เราจำเป็นที่จะต้องสุ่มในส่วนของตัวอิจิมารุงินหรือเปล่านะ ส่วนตัวผมมองว่าผมจะเล่นไอเซนเป็นหลักไง แล้วผมจะหาตัว support นะครับ support ในเกมเนี้ยคือมันยังไม่ได้มีเข้ามานะครับ นอกจากจะเป็นในส่วนของตัวอุราฮาร่าเนาะที่เป็นตัว SSR แล้ว support เนี่ยอุราฮาร่าไปได้ทุกทีมเลยครับ ทีนี้เนี่ยการที่เราจะจัดทีมเนี่ยนะครับ มันจะต้องจัด2ทีมนะครับ พอจัด2ทีมเนี่ย ตัวที่เราใช้เนี่ยมันจะไม่พอนะครับ ทีมแรกเนี่ยผมก็จะใช้เป็นทีมนี้ครับ มันต้องใช้อุราฮาร่าคู่กับไอเซนอยู่แล้วถูกไหม ส่วนอีกทีมนึงเนี่ยมันจะเป็น อีกทีมนึงเลยนะครับ ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นมายุรินะครับ หรือไม่ก็ป้าอุโนะฮานะนะครับ ผมจะทำก็คือสายฟาดฟันกับในส่วนของสายต่อยนะครับ ส่วนสายทะลวงเนี่ยถ้าเป็น ID หลักผมเนี่ยนะครับ มันก็ต้องลองดูว่าจะเอาตัวไหนมาเป็นตัว support นะ เพราะว่าเท่าที่เราเห็นรูปที่เขาหลุดมาเนาะ แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยให้ดูอิจิมารุงิน ก็จะเป็นในส่วนของตัวมายุรินะครับ ที่เขามองว่าจะเป็นสาย support ของสายต่อยนะครับ ก็จะเอามาเล่นคู่กับในส่วนของตัวชิโฮอินได้นะ ผมว่าโอกาสที่จะเป็นมายุริมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าแบบว่า หลังจาก อิจิมารุงิน หรือว่าถ้าเป็นแบบงินอาจจะไม่มาอาจจะเป็นมายุริมาก็ได้ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุยามะกับป้าเนาะ นะครับ ไม่ก็จะเป็นตัวของอุคิทาเกะกับในส่วนของตัวเคียราคุ แต่ถ้าถามผมอะ ผมมองว่าตัวของ ตัวเนี้ยนะครับ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงนะสำหรับมายุริที่จะเข้ามาเนาะ เนื่องจากว่าเราจะได้เห็นในส่วนของตัวที่เขา buff นะครับ buff ส่วนมากจะเป็นตัวสายต่อยด้วยซ้ำอะที่มันเก่งขึ้นอะนะครับ ปรับปรุงตัวละครเนาะเห็นเปล่าชิโออินนะครับก็โดนปรับเหมือนกันนะครับตรงนี้ เห็นเปล่าเพิ่ม damage นะครับเพิ่มพลังโจมตีจาก20เป็น30เนาะ นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ของการโจมตีปัดป้องเนี่ย level 9นะครับ จาก 1,000 เป็นนี่ครับ 1,400 เลยนะแล้วก็โคมุระเนาะ นะครับตัวนี้นะเห็นเปล่ามันก็จะเพิ่ม damage สายต่อยเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ30เป็น40เนาะแล้วก็ปรับ ปัดป้องนะครับก็เพิ่มขึ้นเนาะส่วนตัวอื่นก็ปรับให้มันเก่งขึ้นนะครับเพราะว่าไอเซนมันเก่ง <laughs> ไอเซนมันเก่งเกินนะครับตัวนี้ก็ส่วนมากก็จะมีการปรับขึ้นแต่ว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยสายที่มันอ่อนที่สุดเลยก็คือสายต่อยนะครับผมว่าเขาน่าจะมีของที่เอามาช่วยพยุงให้กับสายต่อยได้มีคนเล่นมากขึ้นเนาะเพราะว่า เขาอาจจะแบบ ต้องทำให้มันสมดุลอะเพราะว่าตอนนี้คือตอนแรกที่อิจิโกะเข้ามาเนาะ คนเขาก็เล่นอิจิโกะบังไคกันใช่ไหมเล่นสายฟาดฟันกันเนาะแล้วก็มาเป็นสายวิญญาณนะครับ สายวิญญาณก็มีโทชิโร่เข้ามาส่วนสายทะลวงเนี่ยมันก็เก่งอยู่แล้วตั้งแต่ตอนที่เราเล่นตอนที่สู้กับอิคาคุเนี่ยหลายๆคนก็เลือกที่จะทำสายทะลวงเหมือนกันเพราะว่า โทเซนเนาะมันก็เล่นได้ดีแต่พอมาเทียบกับ damage ของไอเซนแล้วเนี่ยไอเซนแม่งคนละโลกกันเลยครับไอเซนมัน damage แรงมากยิ่งเอาไป sup ให้กับตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย คือมันจะยิ่ง damage แรงและที่เราเล่นกันเนี่ยโทเซนเนี่ย <laughs> โทเซนมันก็เลยแบบต้องไปตกเป็นทีมสำรองนะครับทีเนี้ยพอทีมสำรองเนี่ยมันก็ขาดตัว support นะผมมองว่า เพื่อนๆเนี่ยควรที่จะเอาตัว support เอามาเล่นกับทีมอื่นไม่ใช่เอาตัว support ที่จะมา sup ให้กับไอเซน <laughs> เพราะว่าไอเซนมันมีอุราฮาร่าแล้วทุกคนคิดดูดิ มันมีอุราฮาร่าแล้วก็มีทั้งตัวเองแล้วอะมันควรที่จะเอาตัว support มา sup ให้กับทีมสำรองบ้างนะครับส่วน damage อ่ะมันจะเป็นตัวไหนก็ได้ครับเราจะใช้โมโมะเนี่ยเอามาเล่นเป็นตัว support ยังได้เลยครับหรือว่าจะเป็นตัวอื่นใครมีโทชิโร่อาจจะเอาโทชิโร่มาเล่นด้วยก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องไปเอาตัว damage เพื่อนแล้วสิ่งที่เราขาดไปตอนนี้คือตัว support นะครับที่แรกผมเคยบอกว่าเราจะต้องเก็บตัวสนามใช่ไหมแต่พอไอเซนมาเนี่ย <laughs> โอ้โหเราต้องดูอีกทีนะครับว่าตัวสนามเนี่ยมันจะได้ใช้หรือเปล่านะนอกจากว่าเราจะจัดเป็นทีม2ทีม3เนาะ สิ่งสำคัญเลยคือ support ครับตอนเนี้ยนะ อ่ะก็ประมาณนั้นนะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวอิจิมารุงินดีกว่านะครับเนาะก็คือในรูปเนี่ยจะเห็นว่ามีอิจิมารุงินเข้ามาด้วยนะที่เป็นตัว SSR แต่ว่ามันยังไม่เข้ามาเนาะแล้วก็ทางเกมเนี่ยเขาเลือกที่จะปิด มันจะไม่เหมือนกับตอนที่โทชิโร่มาเว้ย เขาเลือกที่จะปิดไว้อะไม่แน่อาจจะเอา ตัวอื่นเข้ามาแทนงินก็ได้นะอันนี้คือต้องบอกไว้ก่อน เพราะว่าจากกิจกรรมที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นโทชิโร่เนาะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกไอเซนพวกงินหมดเลย ว่าโทชิโร่ก็เป็นไอเซน แล้วเพื่อนๆคิดดูนะถ้าเป็นอิจิมารุงินมาเนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์อะไรอ่ะ <laughs> อีเวนต์ตรงเนี้ยมันจะเป็นไปตีบอสอะไรอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อาจจะเปลี่ยนตัวไปเลยก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอดูเนาะอันนี้คือแค่ผมเดาไว้เฉยๆ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัว วิดีโอดีกว่านะ ตอนนี้ผมดูจากในส่วนของคุณเอซึกะเทนโชนะ เขาเปิดให้ดูนะว่าเปรียบเทียบเนาะ skill ของอิจิมารุงินนะครับ นี่ ก็เหมือนกับคล้ายๆกับอิคาคุเนาะที่มันแทงนะ แล้วก็คล้ายๆกับตัวของโทเซนแล้วก็ <chuckles> เหมือนกับอิจิโกะเลย มันเหมือนกับ3ตัวรวมกันน่ะ ตีๆๆคล้ายๆกับตัวของอิคาคุเนาะ แล้วก็มี skill ที่คล้ายๆกับตัว skill ใช้งานของตัวโทเซนนะครับ แล้วก็ที่มันเป็นกวัดดาบนะครับ ก็เหมือนกับตัวของอิจิโกะนะครับ อันนี้เขากดแค่ตีธรรมดานะ มันจะใช่ของจริงหรือเปล่า ดูดิ ไม่ได้กดอะไรอื่นเลย มันเป็นการตีธรรมดาแบบเก็บ combo เหมือนกับอิชิดะนะครับ เห็นเปล่า อิชิดะนะครับ ตัวของอิชิดะเนาะ เดี๋ยวผมเล่นอิชิดะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวของอิชิดะนะครับ เปลี่ยนอิชิดะ คือถ้ามันเป็นอย่างงี้มันก็เล่น ก็ต้องรอดู skill อีกทีหนึ่งครับ เนี่ยอิชิดะนะครับ เรากดตีไปเรื่อยๆใช่ไหม เห็นเปล่า มันจะเป็นการตี combo นะครับ ตรงเนี้ย ปับๆๆเห็นเปล่า มันจะเป็นอย่างงี้ ซึ่ง skill เขายังไม่ได้กดอะไรเลยนะครับ <chuckles> ก็ต้องรอดูว่า skill มันจะเป็นยังไงเนาะแต่มันจะมีตอนที่เขา PV ตัวละครไอเซนน่ะ ก็จะได้เห็นในส่วนของตัวอิจิมารุงินด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไป อุ๊ย เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเห็นเปล่า เขากดแบบโจมตีย้ำๆเลยนะ อันนี้คือ มันมีตรงนี้ด้วยนะ ทำไมเกรดมันไม่ขึ้น แปลกไหม มันต้อง อาจจะเป็นการหลบหลีกไหม เห็นเขาบอกว่าเป็นหลบหลีกเนาะ ถึงจะเก็บเกรดอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ผมก็มองว่าอิจิมารุงินนี่เป็นตัวที่แบบพลิ้วนะ เป็นตัวที่พลิ้วน่าเล่นดีนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะเล่นกับโทเซนมากกว่านะ ถ้าให้พูดตรงๆอะ เพราะว่าเหมือนกับว่ามันจะติดแบบเลือดไหลด้วยนะ ผมว่ามันก็น่าจะใช้เป็น 3ตัวได้ไหม <chuckles> แต่ว่ามัน3ตัวไม่ได้หรอก ถ้าจะเป็นไอเซน ถ้าจะเป็นโทเซน แล้วก็งินเนี่ย มันจะขาด damage ไป อาจจะต้องเอาอูราฮาร่ามาปั๊บอย่างเงี้ย ก็ต้องลองดู skill นะครับ ผมอยากให้เพื่อนลองดูไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่เราจะต้องฟาร์มรอไม่มีครับ เพราะว่า <chuckles> รอดูนะครับ ถ้าเราจะไปฟาร์มรอไว้เนี่ย เหมือนกับผมที่ ID หลักผมฟาร์มรอไว้เนี่ย คือแบบไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ มันไม่ค่อยได้ใช้ เฮ้ย แป๊บนึงพลังงานเกินว่ะ ไม่ได้ดู พลังงานเกินเดี๋ยวมันจะเก็บตรงนี้มันจะช้าลงไง โอเค อันนี้เป็น ID รองผมนะ ก็คือเพิ่งเล่นได้ไม่เท่าไหร่เลย เดี๋ยวก็กำลังนั่งเล่นอยู่ ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าอิจิมารุงินมาเพื่อนๆจะสุ่มหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ แต่ส่วนตัวนะผมน่าจะข้ามนะครับ น่าจะข้าม น่าจะเก็บใบสุ่มไว้เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ